เปิดปฏิบัติการดักจับลิงรอบใหม่เข้าสู่วันที่ 2 ตามแผนการควบคุมประชากรลิงในพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณเขตเมืองเก่าเทศบาลเมืองลพบุรี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีเปิดปฏิบัติการดักจับลิงรอบใหม่โดยวันนี้ได้รับการสนับสนุนกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ 13 จำนวน 12 นายเพื่อทำหน้าที่ให้การช่วยเหลือในการปฏิบัติงานต่างๆภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีไปจนกว่าจะสิ้นสุดภารกิจที่ได้กำหนดไว้ 10 วันซึ่งการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังออกปฏิบัติงานวางกรงดักจับลิงแยกเป็น 4 จุดประกอบด้วยลิงฝูงตึกย่านอาคารชโยวานิชบริเวณด้านหลังอาคาร 1 จุดหลังตึกธกส 1 จุดด้านหน้าอาคารเก่าของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมย่านศูนย์การค้ามโนรา 1 จุดและบริเวณบ้านพักเก่าสำนักงานกองประปาเทศบาลเมืองลพบุรีอีก 1 จุดรวมเป็น 4 จุดซึ่งตลอด 2 วันที่ผ่านมาหลังเปิดปฏิบัติการสามารถดักจับลิงรวมกันทั้งสิ้น 4 จุดได้แล้วกว่า 150 ตัวและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องจากที่ตั้งเป้าไว้ 10 วันให้ได้ลิงไม่น้อยกว่า 500 ตัวสำหรับปฏิบัติการดักจับลิงรอบใหม่ภายหลังกรงลิงสำรองภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีเริ่มมีความพร้อมในการรองรับลิงเพิ่มเติมได้อีกจำนวน 500 ตัวถือเป็นไปตามแผนควบคุมประชากรลิงให้มีปริมาณที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและนักเรียนในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยรวมถึงนักท่องเที่ยวบริเวณพระปรางสามยอดด้วย